แน่เนาะ ขาวนี้ เนี่ยขนาดมันใจได้โบใหญ่นะพอปล่อยน้ำฝนมันจะเม็ดทะลุที่นะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตาลชุมและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีภูมิพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบจุดทิ้งน้ำเสียของโรงงานผักกาดดองซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเดือตำบลศรีภูมิหลังมีชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่นเหม็นจากโรงงานและปล่อยน้ำเสียลงสู่ลำห้วยเดือและคลองชลประทาน นายชินสุทธาตัวแทนชาวบ้านบอกว่าโรงงานดังกล่าวได้ประกอบกิจการมาประมาณสี่ปีแล้วโดยปีที่ผ่านมาชาวบ้านสังเกตว่าน้ำในคลองมีลักษณะดำคล้ำและมีกลิ่นเหม็นจึงเกรงว่าหากนำน้ำมาทำการเกษตรอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตได้
สามสี่ปีแล้วที่เดือดร้อนผมร้องเรียนไปทางอุตสาหกรรมสามครั้งแล้วเปิ้นก็มาตอนผมโทรไปเปิ้นก็มาแต่รอบนี้โทรสามรอบบ่มา
มาที่น้ำห้วยเดือมันมากับมาเซาะมาติดต่อกับอันของชลประทานนี่จะลงไปเจ้า มันจะมีน้ำเหม็นน้ำโออย่างเนี้ยลงไปเป็นเป็นน้ำเกลือเจ้า เพราะว่าเขาเนี่ยมันทาออกมาแล้วน้ำเกลือไปจับใส่น้ำใส่เหตุต้นเข้าแล้วมันจะเหลืองเจ้า เพราะว่ามันบ่งาม
ขณะที่นายประพันธ์ชื่นวรารักษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีภูมิกล่าวชี้แจงถึงการแก้ไขนี้ว่า จากการตรวจสอบโรงงานดังกล่าวเป็นของนายเกษมสารกุศลซึ่งประกอบกิจการดองพริกผักเขียวปลีโดยไม่มีบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงคลองสาธารณะเบื้องต้นมีคำสั่งให้ทางเจ้าของโรงงานแก้ไขปรับปรุงตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คือ หนึ่ง ห้ามระบายน้ำทิ้งจากกระบวนการผลิตออกนอกบริเวณโรงงาน สอง ห้ามมิให้ดำเนินการนำสิ่งปฏิกูลทิ้งออกนอกบริเวณโรงงาน สาม ให้ดูแลกระบวนการผลิตให้สะอาดและปราศจากกลิ่นรบกวนและให้ดำเนินการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียหรือดำเนินการสร้างบ่อเพื่อไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ นอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังอุตสาหกรรมจังหวัดน่านเพื่อให้มีการจัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานดังกล่าวเพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งเจ้าของโรงงานและชาวบ้าน
ได้ทำหนังสือแจ้งไปถึงอุตสาหกรรมจังหวัด สิ่งแวดล้อม นะครับ ของจังหวัดตัวแล้วก็ทางอำเภอ ทางทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับได้มาดูว่ามันมันเกิดเป็นที่เอี้ยเขาจะแก้ไขที่ใดนะครับ
ด้านนายเกษมสารกุศลเจ้าของโรงงานได้กล่าวชี้แจงผ่านทีมข่าวว่าหลังได้รับคำสั่งจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นทางโรงงานได้ทำการปิดท่อที่มีการระบายน้ำเสียจากการดองผักลงคลองทั้งหมดแล้วและเก็บน้ำเสียไว้ที่บ่อพักซึ่งขณะนี้มีเพียงบ่อเดียวส่วนการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ ส่วนการประกอบกิจการไม่ได้ขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม เนื่องจากเป็นกิจการของครอบครัวมีคนงานไม่ถึงเจ็ดคนส่วนโรงดองผักมีบ่อดองผักขนาดกว้างสามเมตรสูงสามเมตรจำนวนสามสิบสองบ่อมีผลิตปีละห้าร้อยตันและกำลังผลิตประมาณยี่สิบบ่อ
จริงๆแล้วน้ำที่ไหลออกจากบริเวณโรงงานเนี่ยซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดได้ออกมาตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบสามหลังจากการร้องเรียนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอุตสาหกรรมจังหวัดน่านได้ออกมาตรวจสอบว่ามันมีจริงหรือเปล่าปรากฏว่าในคำในบันทึกการตรวจสอบปรากฏว่าน้ำที่ขังอยู่เป็นแอ่งๆอยู่บริเวณหลังโรงงานเราเนี่ยมีแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร แล้วก็พื้นทำนาพื้นนาหรือว่าท้องนาหรือว่าบริเวณนาไร่ของเกษตรชาวบ้านก็ยังไม่มีการปลูกข้าวซึ่งตรงนี้ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นทางทางอุตสาหกรรมจังหวัดก็ได้บันทึกและผมก็ได้รับทราบตรงนั้นไป
ส่วนทางด้านสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่านได้เข้าตรวจสอบโรงงานดังกล่าวแล้วพบว่ามีการปล่อยน้ำเสียลงคลองจริงจึงทำการดำเนินคดีโดยปรับเป็นเงิน สามหมื่น บาทแต่การประกอบกิจการของโรงงานดังกล่าวไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานตามพระราชบัญญัติโรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงไม่สามารถกล่าวโทษได้ แต่ถ้าพบว่ามีการประกอบกิจการโดยใช้คนงานตั้งแต่เจ็ดคนขึ้นไปแต่ไม่เกินสิบคนถือว่าเข้าข่ายเป็นโรงงานจำพวกที่หนึ่งที่ต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายว่าด้วยโรงงานซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เรื่องของชาวบ้านที่ท่าวังผาที่ร้องเรียนเข้ามานะคะกรณีโรงงานผักกาดดองปล่อยน้ำเสียเรื่องนี้เราจะมาพูดคุยกันกับตัวแทนของชาวบ้านนะคะตอนนี้ก็พร้อมออกอากาศจากศูนย์ถ่ายทอดสดของทางไทย พี บี เอส เชียงใหม่นะคะศูนย์ภาคเหนือค่ะสวัสดีค่ะคุณลิขิตวิชาผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมาพร้อมกับทางคุณชินสุทธะนะคะเป็นตัวแทนชาวบ้านนะคุณลุงชินสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะถามในส่วนของทางผู้ใหญ่ลิขิตก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้กลิ่นเหม็นหายไปหมดหรือยังคะหรือว่ายังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับช่วงเดี๋ยวนี้กลิ่นก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ
หมายถึงว่ายังมีกลิ่นเหม็นอยู่เหรอคะ
เพราะว่ากลิ่นมันจะอยู่นานมากนะครับ ครับเหม็นอยู่
ค่ะไม่ไม่เจือจางไม่ลดลงบ้างเลยเหรอคะผู้ใหญ่คะ
ก็ถ้าฝนตก หรือว่า แดดร้อนจัดมันก็กลิ่นมันจะออกมาตามปกติของของกลิ่นของเน่าเสียแหละครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนของสภาพดินนะคะพื้นที่ทำการเกษตรของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาก็เตรียม หว่านกล้าลงกล้าแล้วนะเพราะว่าประมาณอีกไม่กี่วันเขาจะเริ่มปลูกละ
ค่ะ
พื้นที่นา
ค่ะแล้วเห็นอะไรที่ผิดปกติในผืนดินผืนนาของเราบ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวนี้ยังไม่ผิดปกติเพราะว่ามันเริ่มสะสมจากไอ้น้ำเค็มที่มันไหลลงสู่ลำเหมืองชลประทาน แล้วก็เข้าสู่ท้องนา
อืม
ถ้าสะสมเยอะๆดินก็จะเสีย
ค่ะ
พื้นที่นาดังกล่าวเป็นพื้นที่ของโครงการปลูกข้าวของโรงสีข้าวพระราชทานขององค์สมเด็จพระเทพ
อืม
ครับผม
ค่ะนี่คือสิ่งที่พวกเราชาวบ้านเป็นห่วงกันอย่างยิ่งด้วยนะคะคราวนี้ถามคุณลุงชินนะนะคะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนี่ทางโรงงานเขาออกมาช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้างไหมคะคุณลุง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีการช่วยเหลือเลย
อ๋อคือใจจริงของชาวบ้านตอนนี้ที่อยากให้มาช่วยเราเนี่ยเราอยากให้มาช่วยอะไรบ้างคะคุณลุง
ก็อยากให้มาช่วย ดูแล น้ำดูแล ในลำเหมืองบ้าง แล้วก็มา อยากให้อุตสาหกรรมมาซุ่มมาดู ว่าเขาทำ กันกี่คนแล้วเขาใช้เขาใช้ เครื่องจักรกลไหมอย่างเงี้ย
อืมค่ะคือประเด็นที่พวก
ทุกวันนี้ถ้าว่าหากว่า
ค่ะ
วันไหนอุตสาหกรรมมาเขาจะหยุดเลยครับ
นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเราสังเกตอยู่นะคะ
หยุดงานเลย ครับ
ค่ะคือโดยหลักการแล้วนะคะท่านผู้ชมในเรื่องของโรงงานจะมีเกณฑ์การพิจารณานะคะจากเรื่องของการใช้เครื่องจักรจากเรื่องของจำนวนคนนะคะจำนวนแรงงานซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้เกณฑ์เขาก็จะยังไม่จัดเป็นโรงงานแต่ชาวบ้านเองที่อยู่แถวนั้นถามคุณลุงชินเห็นคนทำงานให้เขาเยอะไหมคะคุณลุง
ครับ ก็เป็นบางวันครับ
บางวันก็เยอะ
บางวันก็ยี่สิบกว่าคนก็มีบางวันก็หกเจ็ดคนห้าคน
อืมค่ะ
ไม่เท่ากันเสมอไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเคยเจอเจ้าของโรงงานบ้างไหมคะ
ไม่เคยคุยกันเลยครับ
ไม่เคยคุยกันเลยนะคะทางท่านผู้ใหญ่ลิขิตนี่
ครับเพราะเราเข้าไปในโรงงานเขาไม่ได้
ค่ะเข้าใจนะคะ
ครับ
คราวนี้ผู้ใหญ่ลิขิตเคยเป็นตัวแทนชาวบ้านพูดคุยกับทางเจ้าของโรงงานบ้างไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยเลยครับเคยครั้งหนึ่งเมื่อตอนปีห้าหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
เขาเชิญไปคุยกันที่ โรงแรมเทวราช
ค่ะ
คุยกันไปเขาก็บอกว่าจะแก้ไข จะทำให้ดีขึ้นไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ค่ะ
ตอนหลังมาก็ทำหนักขึ้นเรื่อยๆครับกลิ่นเหม็นขึ้นเรื่อยๆปล่อยน้ำเสียขึ้นเรื่อยๆผมเคยร้องเรียนไปสี่ครั้งแล้วครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้องเรียนไปสี่ครั้งแล้ว
แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น
แต่ก็หายไปเงี้ยเรื่องก็เงียบหายไปเรื่อยๆ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะคุณลุงชินทางรายการเองประสานงานไปยังปลัดอบตศรีภูมินะคะ ก็คือท่านปลัดวัชรชัยชัยมาศอยู่ในสายแล้วเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะปลัดวัชรชัยคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ทุกร้อนของชาวบ้านตรงนี้นะนะคะ ทางอบตเราเข้าไปแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับเพราะชาวบ้านก็บอกกลิ่นเหม็นก็ยังมีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ฝนตกนะคะ
ครับ คืออย่างนี้นะฮะ ตอนแรกที่เราได้รับเรื่องนะครับว่ามีปัญหาที่เกี่ยวกับ โรงงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเองก็ได้เข้าไปตรวจสอบ ผมได้เข้าไปตรวจสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ออกคำสั่งให้เขาแก้ไขปัญหานะครับไปสี่ข้อ
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนแรกเราได้ยินครับได้รับข้อร้องเรียนในเกี่ยวกับการปล่อยน้ำทิ้งนะฮะ ผมก็ได้เข้าไปสอบปากคำของเจ้าของโรงงาน ซึ่งเจ้าของโรงงานเองได้อ้างว่าการดำเนินการของเขานั้นนะไม่ได้มีการนำน้ำจากกระบวนการหมักดองนั้นออกไปสู่ทาง ไร่นาหรือเข้าสู่ของ สาธารณะ
ค่ะ
แต่เราตรวจสอบแล้วว่ามันมีการนำตรงนั้นจริง ก็เลยให้แก้ไขโดยให้ทำบ่อเกิดบ่อซึม แล้วก็ส่งเรื่อง ออกคำสั่งให้เขาไปสี่ข้อนะฮะ ให้เขาดำเนินการทั้งสี่ข้อ วันนี้เป็นวันครบนะฮะ เมื่อวานนี้ครบสิบห้าวัน วันนี้ผมเข้าไปตรวจในตอนเช้า
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ในตอนเช้าเนี่ยทางโรงงานเองก็ได้มีการแก้ไข ในส่วนที่ผมสั่งให้ปิด จุดที่ระบายน้ำออกจากโรงงานทั้งหมดนะฮะ ซึ่งทางโรงงานก็ได้ปิดระบบระบายน้ำออกทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็แต่ทางโรงงานบอกว่าขอกรณีในส่วนที่ทางเราได้สั่งให้ทำระบบน้ำเสียหรือสร้างบ่อเกิดบ่อซึมใหม่นะ ทางโรงงานขอชะลอ ผมบอกว่าการชะลอตรงนี้ถือว่าเป็นการอุทธรณ์คำสั่ง ซึ่งอุทธรณ์กับผมในลักษณะเป็นผู้สั่งไม่ได้ ต้องอุทธรณ์ไปที่รัฐมนตรีเลย นะฮะ
ค่ะ
แต่ในเบื้องต้นนะครับ ผมก็ได้แจ้งบอกว่า ในเบื้องต้นนี้ถือว่าการที่ทางโรงงานผู้ประกอบการเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็ต้องมีความผิดในเบื้องต้น ซึ่งเราจะต้องดำเนินเรียกมาเปรียบเทียบปรับอยู่นะครับ
ค่ะ
กรณีในเรื่องของกลิ่นนะเมื่อเช้าเข้าไปก็ยังมีกลิ่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยสอบถามดูว่าแนวทางที่จะระงับกลิ่นตรงนี้จะมีแนวทางแก้ไขไหม
ค่ะ
ก็ไปเช็คดูหลายๆที่นะฮะว่าแนวทางแก้ไขในระบบการหมักดองเนี่ยแน่นอนระบบการหมักดองมีกลิ่นแน่
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะในการหมักดองในรูปแบบของบ่อปิดเนี่ยจะไม่มีกลิ่น ผมก็บอกว่าทำไมไม่ทำในรูปแบบอย่างนั้น
ค่ะ
ทางเจ้าของโรงงานบอกว่าถ้าหากจะทำอย่างนั้นแต่ต้องใช้งบประมาณสูง วันนี้ผมก็ได้สั่งการเพิ่มไปอีกหนึ่งประเด็นก็คือให้หาภาชนะมาปิดบ่อหมักเพื่อระงับกลิ่นนะเพื่อระงับกลิ่นในจากบ่อหมักไม่ให้โชยออกไปข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเจ้าของโรงงานเองก็บอกว่าก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม
ค่ะ
ซึ่งผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำหนังสือกำชับมาอีกครั้งแล้วก็จะสั่งการให้เป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งถ้าหากไม่ปฏิบัติตามผมก็จะต้องดำเนินการเปรียบเทียบปรับอีกต่อไปเพราะว่าตามอำนาจหน้าที่ในฐานะของเจ้าพนักงานสาธารณสุขนะ เราไม่สามารถสั่งปิดเขาได้
ค่ะ
แต่สามารถสั่งให้เขาปรับปรุงแก้ไขได้ นะฮะถ้าหากไม่ทำตามถือว่าขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะทางท่านปลัดวัชรชัยตอนนี้เรามีสายของทางเจ้าของโรงงานคุณเกษมสารกุศลอยู่ในสายด้วยเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณเกษมสารคะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะอย่างประเด็นเรื่องของกลิ่นเหม็นนะคะที่ทางท่านปลัดอบตบอกแล้วว่าต้องไปหาภาชนะมาปิดนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กลิ่นออกมาเยอะขนาดนี้นี่ทางคุณเกษมสารจะดำเนินการได้เมื่อไหร่คะ
อ๋อผมได้เรียนชี้แจงกับทางปลัดไปแล้วว่ากรณีที่จะให้เราทำการ หาภาชนะหาผ้ามาปิดที่บ่อเราซึ่งบ่อเราเป็นลักษณะของการ ดองแบบบ่อเปิดเนี่ย ซึ่งทุกวันนี้กระบวนการดูแลการดูแลผักที่เราดองไปเนี่ยต้องมีการดูแลตรวจสอบ คุณภาพของผักช่วงสองสามวันต้องตรวจทีฉะนั้นในการที่เราจะปิด ปากบ่อเนี่ยอาจจะทำให้การดูแลรักษานะครับของ ผักเราเนี่ยอาจจะเสียทำให้เสียได้ครับซึ่งอาจจะ ทำให้เศษผ้าหรือว่าภาชนะที่เราปิดเนี่ย ลงไปติดกับน้ำที่เราหมายความว่าเลี้ยงหน้าบ่ออยู่ ตรงนั้นอาจจะทำให้มีสิ่งที่ อาจจะมาแรงไข่ลงไปในบ่อเราได้ครับฉะนั้นเราต้องทำการให้มิดชิดถึงจะดำเนินการอย่างนั้นได้ครับ
อืม ค่ะเข้าใจแต่ว่าทางคุณเกษมสารจะมีวิธีไหนแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเรื่องกลิ่นเหม็นได้ล่ะคะในเมื่อคุณเกษมสารเองก็ห่วงเรื่องของของผลผลิตของเราแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคิดถึงใจคนอื่นนะทุกคนเขาก็ห่วงเรื่องสุขภาพของเขาเหมือนกันที่ต้องดมกลิ่นเหม็นๆโชยมาจะสามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้ยังไงล่ะคะคุณเกษมสาร
จริงๆแล้วเนี่ยของโรงงานเราเนี่ย ทางอุตสาหกรรมจังหวัดซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยได้มีการนำโรงงานเราเนี่ยพร้อมกับ ลุงชินนะครับเข้าไปดูศึกษาดูงานนะครับแล้วก็ไป ดูงานไปอบรมศึกษาร่วมกันครั้งหนึ่งผมจำได้เมื่อเหมือนที่ทางลุงชินพูดพูดไปอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ ทำการ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฟังอยู่ค่ะฟังอยู่ค่ะตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
เราก็ทำการแก้ไขปรับปรุงบ่อที่เก็บน้ำเสียตรงนั้นอยู่ในบริเวณโรงงานเราสองสองจุดซึ่งมีประมาณสิบบ่อ เก็บ เป็นบ่อซึมอะครับ
ค่ะ การทำบ่ออย่างนั้นสามารถแก้ปัญหาเรื่องของสภาพกลิ่นได้เหรอคะ
แต่ว่ามีกลิ่นของโรงงานเนี่ย อาจจะมีมากขึ้นเป็นกลิ่นที่เป็นการดองนะครับแต่ว่าในการร้องเรียนของครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางเราเนี่ย
ค่ะ
มีเจตนาทิ้งน้ำเสียลงไปสู่ลำห้วยซึ่งมันไม่เป็นความจริงครับเราไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะครับ
เราไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะเอาละนี่คือในส่วนของทางโรงงานว่ามาดิฉันเองมีสายของทางคุณไกรรัตน์พัฒนเพ็ญนะคะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดน่านอยู่ในสายเดี๋ยวทางทั้งท่านปลัดวัชระชัยทั้งทางเจ้าของโรงงานคุณเกษมสารและก็ตัวแทนชาวบ้านฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะอุตสาหกรรมไกรรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับผมไกรรัตน์เพ็ญอุตสาหกรรมจังหวัดน่านครับ
ค่ะ ค่ะคุณไกรรัตน์ก็คงได้ยินนะคะทั้งทางปลัดอบตที่พูดถึงการดำเนินการของท้องถิ่นมีการไปตรวจสอบมีการเปรียบเทียบปรับแล้วก็มีการสั่งการว่าให้หาภาชนะมาปิดในส่วนของบ่อดองผักเพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นโชยออกไปนะแต่ในขณะเดียวกันทางเจ้าของโรงงานก็บอกว่าถ้าเกิดปล่อยถ้ามีภาชนะมาปิดบ่อดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะส่งผลในเรื่องของผลผลิตอาจจะมีแมลงตกลงไปได้นะหรืออาจจะเกิดผลอื่นๆไม่ดีกับผลผลิตของเขาคราวนี้ประเด็นที่สำคัญก็เลยอยากจะถามท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะหาทางออกยังไงคะผู้ประกอบการก็ห่วงผลผลิตตัวเองในขณะเดียวกันชาวบ้านเองเขาก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นด้วยแล้วในขณะเดียวกันประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องการปล่อยน้ำเสียซึ่งสามารถตรวจสอบว่ามีการมีการพบร่องรอยน้ำเสียออกมาจริงๆนะอุตสาหกรรมจังหวัดดูแลยังไงคะ
ครับครับผมกลับเรียนอย่างนี้นะฮะก็เรื่องนี้เคยมีการร้องเรียนตั้งแต่ปีสองห้าห้าสี่นะฮะครั้งนู้นก็ได้รับหนังสือจาก
ค่ะ
อบตนะฮะแล้วเราก็ส่งเจ้าที่ไปตรวจพบว่าเป็นของนายเกษมสารกุศลนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นเข้าข่ายโรงงานเป็นจำพวกหนึ่งฮะคือมีใช้คนงานแปดคน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่มีเครื่องจักรก็เราได้สั่งการ สั่งให้ปรับปรุงแก้ไขโรงงานตามกำหนดเมื่อเนื่องจากมีน้ำซึมออกในขณะนั้นน้ำคงไม่เยอะครับเมื่อเจ้าที่ไปตรวจติดตามผลก็พบว่ามีการปรับปรุงแก้ไขก็จบไป
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเมื่อเดือนเมื่อเดือนธันวาคมสองห้าห้าห้านะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ก็ได้รับหนังสือจากทั้งอำเภอทั้งอบตแจ้งมา ก็ให้เจ้าที่ไปตรวจในวันรุ่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพบมีการใช้เครื่องจักรคือมีการนำรถยกของคือเรียกว่ารถโฟล์คลิฟต์นะฮะเข้ามาใช้เราก็ถือว่าเข้าข่ายเป็นโรงงานจำพวกสามซึ่งจะต้อง
ค่ะ
ขอรับใบอนุญาตที่จะดำเนิน กิจการได้ก็ได้ดำเนินคดีไปแล้วก็เปรียบเทียบปรับไป สามหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้หยุดประกอบการในส่วนที่ ไม่ถูกต้องไว้ก่อน ทีนี้เมื่อครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ว่าเป็นข่าวชาวบ้าน ห้าสิบ คนรวมตัวกันนี่นะฮะ ทางเรา ทางมาทางชาวบ้านเองเนี่ยได้โทรศัพท์เข้ามือถือของพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งขณะนั้นกำลังพาชาวบ้าน ห้าสิบ คนไปดู เครือโครงการเครือข่ายรักสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดเชียงราย ก็ที่ที่โทรแจ้งสามครั้งถูกต้องแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่นี้ว่าเจ้าที่เพิ่นว่าคงจะยุ่งหรืออย่างไรไม่ทราบไม่ได้โทรรายงานให้ผมทราบเลยไม่ได้ออกไปร่วมแก้ไขปัญหาในช่วงนั้นแต่อย่างไรก็ตามในวันที่ถัดไปก็ได้รีบไปตรวจสอบปรากฏว่า
ค่ะแต่ตอนนี้ทราบแล้วนี่ ค่ะ
ไม่พบการประกอบกิจการโรงงานไม่พบ คนงานไม่พบเครื่องจักรประเด็นนี้ทำให้เรายังไม่เกิดความชัดเจนที่ดำเนินการกับทางโรงงานเพราะว่าอาจจะมีคนงานแค่ห้าคนไม่ถึงเจ็ดคนก็ไม่เข้าข่ายเป็นโรงงาน
ค่ะ
หากเราจะดำเนินคดีไปก็คงจะต้องอาจจะต้องถูกฟ้องกลับได้ก็เลยขอความชัดเจนและเก็บตัวอย่างน้ำไปวิเคราะห์
อืม ค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ว่าถึงอย่างไรก็ตามผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
การระบายน้ำเสียออกนอกโรงงานก็เป็นความผิดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ว่าถ้ามันเข้าข่ายเป็นโรงงานเราก็สามารถที่จะดำเนินคดีย้อนหลังได้ เพราะว่าตามหลักฐานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ปรากฏแต่สิ่งสิ่งเหนือสิ่งใดผมคิดว่าผู้ประกอบการต้อง
ค่ะคุณไกรรัตน์คะ
มีความจริงใจที่จะ
อืม
ดำเนินการจะเป็นโรงงานจะพวกสามก็ขอให้ถูกต้องแล้วก็ยื่นแบบบำบัดระบบบำบัดน้ำเสียเข้ามาเพื่อเราจะพิจารณาว่ามีประสิทธิภาพหรือขนาดเพียงพอที่จะ
ค่ะ
บำบัดน้ำทิ้งได้มีประสิทธิภาพหรือไม่นะฮะแต่ทีนี้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นอกจาก จะต้องเกิดความเสียหายไปหลายส่วนแล้วทางทางเราเองก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็คิดว่าต้องติดตามอยู่เรื่อยๆก็ ก็ได้ออกไปติดตามเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์กรกฎาคมก็ไม่พบว่ามีการประกอบการคือโรงงานนี้จะไม่ประกอบการทุกวัน
ค่ะ
จะมีเดือนหนึ่งอาจจะครั้งสองครั้งนะฮะก็เลยเป็นสิ่งที่ยุ่งยากหน่อยก็เลยอาศัย
ค่ะ ประเด็น ค่ะ
ขอร้องชาวบ้านว่าหากพบการประกอบการให้โทรมาแจ้งที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือแจ้งที่กับผมได้โดยตรง อย่าแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าที่อาจจะหลงลืมหรือหรืออย่างไรไม่ทราบแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเกิดความชัดเจนต้องแจ้งที่หน่วยงานจะมีเจ้าหน้าที่บันทึกรายงานผมจะได้สั่งการได้นะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะคือถ้าจะให้ดีแจ้งทั้งสองส่วนนะฮะทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยทั้งทางอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะฮะแล้วท่านจะได้ไปกำชับลูกน้องว่าอย่าหลงลืมนะเพราะว่าความทุกข์ของชาวบ้านถ้าลืมแล้วเดี๋ยวชาวบ้านจะทุกข์หนักคราวนี้ถามในส่วนของทางผู้ใหญ่ลิขิตที่ชมรายการเราอยู่ในขณะนี้นะฟังทุกฝ่ายได้พูดแล้วผู้ใหญ่อยากจะเสนอประเด็นอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับผู้ใหญ่คะ
ครับคือก็อยากให้คุณเกษมสารนะครับ ก็แกก็ลงทุนเยอะเนาะประกอบกิจการแต่ขออย่างเดียวขออย่าให้ปล่อยน้ำลงสู่ลำ ลำเหมืองของชลประทาน
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดอนาคตมันเสียหายจริงๆก็ทำไปก็อย่าให้เดือดร้อนที่จริงผมก็ไม่อยากกลั่นแกล้งใครหรอกนะเพราะว่าพอดีเราเป็นผู้นำ ชาวบ้านร้องเรียนมาเราก็ต้องแก้ไขเป็นขั้นเป็นตอนไป
ค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันสอดส่องดูแล ก็อยากฝากให้คุณเกษมสารนะนะช่วย ระมัดระวังไอ้เรื่องปล่อยน้ำ เรื่องกินอะไรเนี่ยชาวบ้านเขาก็พอใจแล้วไม่ใช่ว่ามา มีแต่เรื่องแต่เรามันก็เสียเวลาทำมาหากินนะครับ
ค่ะคุณ
ลองฝากคุณเกษมสาร
ค่ะคุณเกษมสารคะ
ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตรงนี้คุณเกษมสารต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องปัญหาน้ำปล่อยออกมาจากโรงงานของเราแล้วใช่ไหมคะ
เรายืนยันว่าเราไม่ไม่ดำเนินได้ดำเนินการปล่อยน้ำเสียลงลำห้วยซึ่งเป็นลำเป็นห้วยที่ไม่มีน้ำทั้งปีครับคุณออนมาครับ
เข้าใจแต่นี่หน้าฝนน้ำมันก็จะมานะคะ
น้ำลำห้วยเดือดเนี่ยเป็นลำห้วยที่ช่วง เนื่องจากมีถ้ามีฝนตกก็ดูฝนเท่านั้นที่จะมีน้ำไหลครับซึ่งโรงงานเราเนี่ยก็ยอมรับว่ามันมีน้ำน้ำที่มันมันปล่อยออกมาจากมันมีเป็นซึ่งเป็นห้องน้ำคนงานนะครับซึ่งเป็นน้ำที่ว่าเป็นน้ำดีแต่ไม่ใช่เป็นน้ำเกลือที่เราปล่อยออกจากโรงงานแน่นอนซึ่งแต่ผมจะไม่ทำแบบนั้นโดยเด็ดขาดถ้าผมทำอย่างนั้นผมคงไม่ประกอบการมาเป็นหกสิบปีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝาก ค่ะขออนุญาตอย่างนี้แล้วกัน
อาจจะทำให้นาข้าวหรือว่าอะไรของเขาเสียหายได้
ค่ะ ค่ะคุณเกษมสารคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเกลือที่จากการหมักดองเนี่ยก็มีชาวบ้านบางรายนะครับนำน้ำที่เกิดเกิดจากการหมักดองเนี่ยเอาไปใส่นาก็ทำให้นาข้าวของเขา เจริญงอกงามดีอะครับ ผมก็ยืนยันกับทางผู้นำท้องถิ่นทางกำนันทาง อบตและก็ทางสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดูแลควบคุมในการดำเนินงานของโรงงานผมมาตลอดครับ
ค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน
ไปศึกษาดูงานกับทาง
คุณเกษมสารคะคือสิ่งที่คุณเกษมสารยืนยันว่าไม่ได้มีการปล่อยน้ำออกไปเนี่ยก็ขอให้ทำให้ได้อย่างนั้นจริงๆนะคะถ้าทำได้อย่างนั้นจริงๆจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะคะและในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าคลองดังกล่าวปกติจะไม่มีน้ำนะคะแต่ว่าถ้าหากถึงฤดูฝนนะคะน้ำก็อาจจะมาได้แล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านเขานำน้ำไปใช้ก็คงเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะคนทำการเกษตรก็ต้องอาศัยน้ำและอาจจะส่งผลกระทบต่อดินเขาด้วยนะคะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนและที่ผ่านมานะคะในส่วนของ
การทำงานที่
ผลที่เกิดขึ้นไปบ้างแล้วปัญหาเรื่องกลิ่นอะไรก็ตามอยากให้ทางคุณเกษมสารออกมาดูแลชาวบ้านด้วยนะคะว่าเอ๊ะเราจะมีส่วนช่วยเหลือแบ่งเบาความทุกข์ของชาวบ้านยังไงบ้างแต่ในกระบวนการทำงานนะทางปลัดวัชรชัยก็คงดำเนินการตามกฎหมายของพรบท้องถิ่นเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็ทางท่านอุตสาหกรรมไกรวัฒน์ก็ขออภัยนะอุตสาหกรรมไกรรัฐนะคะฝากเข้าไปดูแลด้วยนะคะเพราะชาวบ้านบอกว่าบางครั้งก็อาจจะมีคนงานมากคนงานน้อยนะคะไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายนะไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายของโรงงานหรือเปล่าหากแม้ไม่ได้เป็นโรงงานจริงนะคะแต่ถ้าเกิดผลกระทบเช่นนี้ทางกรมโรงงานเองทางอุตสาหกรรมจังหวัดมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหานะเรื่องน้ำเสียอย่างนี้ก็ขอให้มาช่วยแบ่งปันความรู้ให้กับทางคุณเกษมสารด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้ทางรายการจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งปลายเดือนนี้แล้วกันนะคะขอบพระคุณทุกท่านมาก
เขาเรียนเขาเรียนเล็กน้อยฮะว่า
ค่ะ
ผมค่อนข้างจะมีความชัดเจนในเรื่องการ ที่โรงงานก่อเหตุร้อนรำคาญนะฮะการสั่งการต่างๆนี่ถ้าพบความผิดนี่ผมส่วนมากผมจะดำเนินคดีหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ บางบางส่วนนั้นถ้ามันรุนแรงมากก็ ต้องรายงานประสานไปที่ส่วนกลางให้ส่งเจ้าที่มามาช่วยในด้านเทคนิคเรื่องอะไรอีกอีกกรณีหนึ่งนะครับแต่กรณีนี้ถือเป็นงานเรื่องเล็กมากฮะแต่ว่าผู้ประกอบการต้องมีความจริงใจนะครับที่จะปรับปรุงแก้ไขและร่วมมือทางราชการนะครับ
ใช่ค่ะ ดีแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะดีแล้วค่ะช่วยกันนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ร่วมกันได้พึ่งพาอาศัยกันได้ก็น่าจะเป็นการดีอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มีโรงงานตั้งอยู่นะคะมีปัญหาก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกตอนนี้นะคะน้องหญิงภาวดีราชนาดีรออยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิงคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สถานีมีดีมาบอกนะคะ วันนี้เป็นโครงการดีๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการร่วมการสืบทอดสืบทอดพระพุทธศาสนาระหว่างไทยและศรีลังกานะคะ เรื่องราวเป็นอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามหลังทันข่าว สิบห้านาฬิกาค่ะ